นี่ครับ ฝูงปลาซิวนะครับ ปลาซิวขึ้นเยอะมากครับเพื่อนๆวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการดักปลาซิวพวกนี้นะครับด้วยมุ้งดักปลานะครับอันละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ครับเราเราเรามาเริ่มกันเลยครับผม
นี่ครับในมุ้งดัก ปลาซิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการจะทำการลองดักปลาซิวตรงนี้ เป็นปลาซิวขึ้นเยอะเลยครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า แม่ อันนี้มันขาดแล้วอะ อันหลังรถหรือเปล่าเนี่ย เอามาหมดเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็เคยใช้มาหลายครั้งแล้วล่ะถ้า มันมีปลาซิวเข้าก็จะเข้าดีอยู่นะครับถ้าไม่มีปลาซิวมันก็ไม่เข้าเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าปลาเนี่ยกินหรือเปล่า เราก็จะดักไม่นานมากครับดักครับ ครึ่งชั่วโมง ถ้าเข้าก็รู้ผลครับ แป๊บเดียว กำเหยื่อไม้ด้วย ดักไว้สักสองสามอันนะ เหยื่อเข้าไป เผื่อได้ปลาซิวไปหมกครับนะฮะปลาซิวเยอะ นะครับเป็นฝูงๆเลยซิวล้วนๆ เผื่อได้กินเมนูเด็ดนะ ตกใจหมดเลย แล้วก็ปักตบโปะไว้หน่อยครับ ให้ปลาซิวเขาไม่ระแวง ปักตบโปะไว้ เหลืออีกหนึ่งหลัง ดักให้หมดเลยสามหลัง ไม่ได้ใช้นานนะครับขึ้นสนิมหมดละ โอ้หักแล้วครับอันนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ <laughs> นี่ไปแล้ว ได้แค่สองอันแล้ว ดูครับวงปลาซิวนะ สุดยอดจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวรอสัก ครึ่งชั่วโมงหรือสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอชมครับรอติดตามพร้อมๆกันครับผม โอเคครับตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฝนเริ่มซาแล้วครับ ก็ได้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับอาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้ ประมาณสักยี่สิบห้านาทีได้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มุ้งดักปลาซิวที่เราดักไว้เนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่านะ ก็เราดักไว้บริเวณตรงนี้นะ นี่ครับ ต้องบุกลุยเข้าไปหน่อย มาดูกันครับ จะได้พอหมกหรือเปล่าเนาะวันนี้ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ เห็นตัวขาวๆอยู่ครับ มาดูหลังแรกกันก่อน นี่ครับหลังแรกหลังแรกหลังแรก อุ้ยเข้าอยู่ครับ แต่ปลากระดีอะ <laughs> ไม่ค่อยมีปลาซิวปลากระดีบานเลย ในหอยด้วยตัวหนึ่งอ่ะ นี่ครับโอ้โหเยอะอยู่นะ ดูดิครับ ปลากระดีปลากระดีปลากระดีก็หมกได้ครับ โอเคโอเค ดอกแรกระวางไว้ก่อน ไปดูอีกดอกหนึ่ง อยากได้ปลาซิวเยอะๆนะครับแต่ปลาซิวมันฉลาดมันไม่ค่อยเข้านะ อ่านี่ปลากระดี เอ้าหลุดออกมานอกมุ้งแต่ว่าตายนะครับ อันนี้เข้าไหม อันนี้ก็เป็น ปลา เรียกปลาอะไรเนี่ย คล้ายๆปลากัดนะครับปลาหมัดปลาหมัด ปลากิม ปลากระดีก็มีแต่อันนู้นเข้าเยอะกว่า ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ครับ จะอยู่เยอะฝั่งนี้นี่ดัดขนาดดักแป๊บเดียวนะครับผม มีปูด้วยครับปูน้อย มีกุ้งเล็กๆปูน้อยปล่อยมันไป นี่ครับ ปูน้อย โอ้ โอ้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ โอเค เนี่ย ได้อยู่นะ สีเขียวมันลูกปลากัดเลยฮะ <laughs> ก็ดี โอเคครับ สำหรับใครที่ ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JAP-KIN Channel ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวทุกท่านเราจะทำการเก็บปลาก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ